นี่ครับมาฮอดละ เพิ่นกำลังเตรียมของสารวนอยู่ครับผลยกเตาแล้วครับพุ่นนะยกเตาไปแล้ว พุ่นเพิ่นสิไปเถียงนาน้อยพุ่นนะครับ เป็นนะครับบรรยากาศ โอ้ยมื้อนี้พามีสีนาแก่หรือว่า พ่อเฒ่าพาม้วน เพิ่นกะ พาชมบรรยากาศพาเห็ดพากินแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาเนาะครับเนาะ ระวังหัวตามในท่านเด้ย <laughs> หัวตามเด้อ เสียงกบเสียงเขียดห้องโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาดครับผม สุดยอดแล้วครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ คัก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 
พามีสีนาเกตผมนี่แล้วครับว่ะ เจ้าคืองัวขาผมลืมซื้อเจ้าของว่ะ หัวล่ะเขาก็ได้
เอ้ยนี่ครับเดี๋ยว ภาพมีสีนาแก
สวัสดีครับ
ว่า YouTube ยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งเมืองสกล <laughs> ยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่ง บ้านหยังบ้านหนองยาง
คืน
ใส่เลยครับใส่เลยครับโอเคนี่ครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ
บ่มีผ้าครับ
เฮ็ดกินกัน
แบบนี้ครับ
เมืองรถครับนะ สมัยตะกี้แบบ
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา สำนี้ก็สุกนะ
มื้อนี้ล่ะพ่อเฒ่าหนวดครับสิลงมือเฮ็ดแกงแซ่บๆแกงไก่ใส่มะกึให้พ่อแม่พี่น้องได้กินกันเนาะครับเนาะ นี่ครับหมอเอา เข้ามาใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆนี่ มาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่ครับนี่ไก่บ้านเด้อ
บ่เห็นคนเลย
บ่เห็นบ่เป็นหยังครับ คนบ่ค่อยรอปานใดดอก
บ่โลเฮาพามีดอก พามี
นี่ครับเครื่องแกง
มีแม่ยกเด้อพามี
พามีจัดการมาให้แล้ว พ่อเฒ่าหนวดก็แค่มาสมรอยซื้อดอกพี่น้องเอ้ย มาฝากท้องน้ำเพิ่น พอครับ น้ำนิดหน่อยก็พอแล้ว ปลาร้าใส่ปลาแดกครับ น้ำปลากับผงเนาะ เบิ่งดูดินะ เบิ่งดูพี่น้องนี่ แกงไก่ ใส่หมากอื้อลงไปครับ เอาลงไปครับ เอาลงไป เอามาเด้อเนาะ มาเด้อเนาะ มาเด้อเนาะ
ไปเลย หน่วยหนึ่งนะฮะ
แกงกินแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูครับบรรยากาศนะ เบิ่งบรรยากาศนะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำ
บรรยากาศท้องทุ่งนาครับพี่น้อง ข้าวกำลังเขียวงาม เสียงนกเสียงหนู นกหนูปูปีก จักหน่อยก็ได้ใส่บังลั่นครับเนี่ย
แม่นบ่
ครับเนี่ย ทุ่งบ่อกระท่อมน้อยปลายนา
ปะไว้ก่อนนะครับเนาะ ให้มัน แล้วเฮาจั่งมาปรุงอีกเทื่อ เพราะเฮา ผมน่ะใส่อันนั้นไปแล้ว ใส่ปลาแดกไปแล้วละ เหลือแต่ผงนัวกับน้ำปลา ผักเฮาก็บ่มีหยังหลายครับ ผักอีตู่กับต้นหอม เอาไว้ใส่ทีหลังครับ เอาไว้ตบท้าย โอเคครับ เบิ่งบรรยากาศไปรอบซะก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะมาเนาะ
เห็นนะครับเนี่ย เดือดปุดๆๆๆ เลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาครับ นี่นะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮานะครับเนาะ
มาแล้ว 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 มาแล้ว
นี่ครับเนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย ตามท้องไร่ท้องนานะครับเนาะ
โอ้ เห็นขวดเด้
ครับ โอ้ครับ พามี โอ้
กำลังเล่นโทรศัพท์ครับ โทรหาหมู่
<laughs> โทรหาหมู่
ครับ
ยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งของบ้านหนองยางนะครับเด้อ นี่ครับ ในพามีศรีนาแก หรือว่าพ่อเฒ่าพาม่วนครับ ฝากกันนะครับเด้อ ฝากช่องเพิ่นนะครับผม มื้อนี้มาแกงไก่ใส่หมากอึให้เพิ่นกินครับ เพิ่นเตรียมของไว้ให้ ผมมีหน้าที่มาแกงให้เพิ่น ให้เพิ่นซิมเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยซิมฝีมือผมเนาะ ลองเบิ่งครับ แต่แซ่บๆ เหมือนกันเนาะครับเนาะ น้ำปลาพี่น้อง เออ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เข้ามาเบิ่ง
มันสิบ่เค็มบ่
โอ้ย จะว่าข่อยเป็นไผ
โอ้ย โอ้ย อย่าใส่หลายเด้อตัวนั้น บ่สู้เด้อตัวนั้น
แม่นบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ได้พี่น้อง
บ่สู้แล้วตัวนี้ โหดเอิก
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เกลือเด้อเนาะ
เออ
เกลือหรือผงชูรส
ผงนัวครับ
โอ้ย ก็พูดเถอะ
มาครับเนี่ย แซ่บแซ่บเลยพี่น้องนะ ชิมก่อนเด้อ แบบนี้แหละครับผม ขอทัก นี่แหละครับ กับข้าวแลงครับผม กับข้าวแลง พ่อใหญ่พาม่วนกินเนาะครับเนาะ
พามีด้วย
อ้าย สุดยอดเลยครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย ยกก่อนครับ มันสิบ่ค่อยลงบ่ทัน บ่ต้องจับ บ่ต้องจับ มันฮ้อน มันฮ้อน มันฮ้อน
เอ้า
มันทำลายข้าวของไปแล้ว มาแซ่บมากันนะครับเด้อ มาชิมมึงดู ชิมมึงดู โอ้ย เป็นอะไร
ตากินอยู่บ่ ได้ยินข่าวว่าฝีมือตกอยู่มื้อนี้
เบ้ย ข้อยว่าข้อยอันดับหนึ่งของตองอูแล้วไป
โอ้โห
แซ่บหรือบ่แซ่บ อันนั้น โอ้โหนะ เป็นอะไร ยอดเลย นัวปะ ใส่หลายแซ่บหลาย
โคตรเลยนัวนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
หัวก็ยังบ่มีผม
เอาไว้พ้อกัน
โอ้ย
เอาไว้พ้อกันตอนกินนะครับเด้อ